ไปซื้อผักหอมมาค่ะ จะเอามาตุ๋นใส่หมูค่ะ ป้าดาวไปซื้อผักหอมมาเนาะ จะเอามาตุ๋นใส่หมูเจ้า ก็เดี๋ยวเอาไปปอกไปหั่นก่อนเน้อ เอาไปปอกเอาไปหั่นเรียบร้อยแล้วเจ้า จะตุ๋นใส่หมูสามจั้นเนาะ ตุ๋นมาหมดเจ้า สีกเดียวเนาะ ไปเจ้าป้าดาวตั้งหม้อละ ตุ๋นแบบบ้านๆธรรมดานี่แหละ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า เอ้ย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  รสดีเนาะ รสดี เครื่องปรุงก็แล้วแต่ชอบไผชอบมันเจ้าปรุงเอาเนาะ ใส่หมูต้มก่อนเจ้า หมูก็แล้วแต่จะหั่นเอากันเนาะ ป้าดาวก็กบเป็นชิ้นพอคำ อ้าว ทีนี้ป้าดาวก็ขอใจมือเนาะ จะเอาปากตักเออมันก็ได้ทีละน้อย เอามือตะปากมันก็จะตก จะเทก็บ่ได้ น้ำซุปก็มันก็จะสะเซาะออกเนาะ ต้มหมูให้สุกเจ้า น้ำบ่เยอะก็บ่เยอะเจ้า เอาไว้สดเจ้า ขอใส่เกลือไปนิดหนึ่งเนาะ ทำกับข้าวถ้าใส่เกลือมันถึงอร่อยเจ้า คนสูงอายุก็ต้มไปเปื่อยหน่อยเนาะ โอ้ อันนี้สีกเดียวนะเนี่ย ได้เป็นอันครึ่งหม้อขาว หม้อขาวใส่น้อยเจ้า หม้อกันเนาะ หม้อกันนี่เอาไว้ต้มซุปแบบหมอกสองถ้วยเจ้า ชิมดูใจเจ้า มันจืดมันจางก็ เค็มก็อร่อยนะ ต้มซุปเรานี่นะ อืมอร่อย เอาไปต้มหน้าหนาว โอ้หำน้อยกันนะเจ้ายังแข็งอยู่ หอมเนาะ เอ๊ะมันหอมเหมือนไอ้หยังฮะ หอมคล้ายๆข้าวสวยไทยเนาะ อืม ป้าดาเอาไปเปรียบเทียบเข้า <laughs> แต่แล้วเนาะมันหอมด้วยนะเนาะ นี่เราเจ้าน้ำซุปแบบไปเยอะที่ไหน ก็เดี๋ยวเท่า ปิดหม้อแกงนะเจ้าน้ำซุปนี่จะแห้งหวาบหวาบเลยเจ้า เพราะหม้อมันร้อน อ้าวทีนี้ก็ผงชูรส นิดนึง ผงชูรสแล้วแต่สอบเนาะใส่เยอะใส่น้อยเนาะ แต่น้ำซุปจับพอดีละเจ้ากลมกล่อมมะ ถ้าไผ่สอบเค็มก็เอาไปใส่ในถ้วยเอาแต่ในหม้อนี่จะไปใส่เค็มเจ้าเพราะป้าดาวบอกกินเค็มเนาะ ป้าดาวกินกับข้าวจืด มะเจ้าทำกันดูนะอืม ทีนี้ก็ลอยใบมะกรูดจะสักน้อยเจ้าเอากินมันเนาะ รีไฟเลยเจ้า เอาพริกลอยให้เม่นเจ้าป้าดาวเนี่ยจะกินเนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มซุปผักมนหอมใส่หมูสามจั่น ล้ำล้ำ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ